ค่อนข้างลำบากเนื่องจากพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ฝนก็ตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราต้องกลับไปแก้งานอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 4 ได้รับมอบหมายภารกิจจากสหประชาชาติ ในการเข้าปฏิบัติภารกิจ ซ่อมแซมและปรับปรุง เส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักระหว่างเมืองต่างๆในประเทศเซาท์ซูดาน รวมระยะทางกว่า 400 กิโลเมตร เพื่ออำนวยความสะดวกในเส้นทางการส่งกำลังบำรุงของสหประชาชาติ และอำนวยความสะดวกในการใช้สัญจรไปมาให้แก่ประชาชนชาวเซาท์ซูดาน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมีระยะทางห่างไกลจากค่ายพักทหารไทย ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด เส้นทางเป็นหลุมบ่อ เป็นทางน้ำไหล และมีความชำรุดเสียหายหลายแห่ง อีกทั้งขบวนเคลื่อนย้ายที่ประกอบด้วยกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือช่าง เป็นขบวนยาว จึงเป็นข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ โดยสามารถใช้ความเร็วในการเดินทาง เฉลี่ยได้เพียงไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อต้องเข้าปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในประเทศเซาท์ซูดาน กองร้อยทหารช่างของไทย จึงจำเป็นต้องสร้างฐานปฏิบัติการชั่วคราว หรือ Temporary Operating Base หรือที่เรียกโดยย่อว่า TOB
ครับจากหมวดก่อสร้างทางระดับที่1ครับก็ได้รับภารกิจก็คือเส้นทางลุมเบกมาวโลครับก็คือรวมระยะทางประมาณ123กิโลเมตรครับ เนื่องจากภารกิจของเราได้รับเริ่มปฏิบัติงานในช่วงปลายของฤดูฝนก็ทำให้ค่อนข้างลำบากเนื่องจากพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ฝนก็ตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เราต้องกลับไปแก้งานอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมวดก่อสร้างระดับที่ 2 ได้รับผิดชอบ การทำเส้นทางในส่วนของเมืองมุนดรีครับจนถึงเมืองเอมโมโลครับระยะทางรวมทั้งหมด 113 กิโลเมตร รวมถึงการตั้ง TOB ด้วยนะครับก็คือฐานปฏิบัติการชั่วคราว ที่เราจะต้องเป็นสำรวจพื้นที่ก่อนว่ามีความพร้อมแค่ไหนนะครับในสิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือมีเกี่ยวกับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับมีแหล่งน้ำหรือเปล่าแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารได้หรือไม่นะครับ1วันเนี่ยจะต้องทำถนนประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับถึงจะเสร็จได้ตามทันเวลานะครับก็จะต้องเกี่ยวกับการวางแผนเครื่องมือช่างที่ต้องนำมาเพิ่มจากคอมปิ้งนะครับ
นอกจากนี้ ได้ปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน ควบคู่กับการปฏิบัติทางการช่างด้วย เพื่อสร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนและหน่วยทหารในพื้นที่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ประกอบด้วยการช่วยเหลือชุมชนระหว่างเส้นทางที่รับผิดชอบ โดยดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุงพื้นที่ของชุมชน ลานกีฬาของโรงเรียน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่
ในส่วนของหมวดระวังป้องกันนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการระวังป้องกันให้กับทหารช่างนะครับ ทั้งการระวังป้องกันในที่ตั้งนะครับ หรือว่าฐานปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ แล้วก็การระวังป้องกันของแหล่งงานของทหารช่างครับ พวกเรานะครับก็อยากจะให้กำลังพลทุกคนนะครับ มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถดูแลนะครับชีวิตของทุกคนได้นะครับในภารกิจครั้งนี้ครับ
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ว่าขวัญกำลังใจค่อนข้างดีเยี่ยมเพราะว่ามีการสนับสนุนอย่างเพียงพอจากหน่วยเหนือครับท้าทายสำหรับภารกิจนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของภาษาครับส่วนมากจะเป็นอาหรับิกเป็นส่วนใหญ่เวลาเราประสานงานในพื้นที่หรือหาข่าว บางคนนักอาหรับิกใส่เราแล้วเราภาษาอังกฤษใส่มันคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ยากช่วงนี้ครับการที่มาอยู่ตรงนี้ได้ตั้งแต่วันแรกก็คือภูมิใจทุกวันครับ
สำหรับภารกิจการซ่อมแซมและปรับปรุงเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักของทหารช่างไทยในครั้งนี้ มุ่งหวังให้ประชาชนชาวเซาท์ซูดานได้รับผลประโยชน์ และการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ด้านอาหาร ด้านการแพทย์ จากหน่วยงานต่างๆ อย่างทั่วถึง ซึ่งประชาชนชาวเซาท์ซูดานต่างกล่าวชื่นชมการปฏิบัติภารกิจของทหารไทย นับเป็นความภาคภูมิใจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เพื่อสร้างถนน สร้างโอกาส สร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน